ดูเหมือนว่านะคะวันนี้คุณผู้ชมจะได้ลูกชายค่ะ เมื่ออัปเดตล่าสุดนะคะ คุณปอร์เช่ค่ะจากวง TRINITY นะคะ มาอัปเดต IG ค่ะ ว่าได้ออกไป hang out กับลิซ่านะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกลับมาค่ะ เป็นรูปที่ต้องบอกว่าแมนแล้วก็ดู cool มากๆเลยนะคะ กลับมาให้เราดูค่ะอย่างที่เห็นนะคะ ก็บอกก่อนเลยนะคะว่าตอนแรกค่ะ ครั้งแรกที่เห็นนะคะ มีแอบตกใจนิดนึงนะ ว่าเอ๊ะเฮียแจ็คสันหวังเนี่ยแค่ไปยืนอยู่ตรงกลางนะอยู่ตรงนั้นได้ยังไงนะคะ เลยต้องขยี้ตารัวๆค่ะ แล้วก็หาที่มาของภาพนะคะ จึงทราบว่าหนุ่มเสื้อฮู้ดคนนี้นะคะ หน้าตาดีคนนี้ค่ะ เขาเป็นคนไทยนะคะ มีชื่อว่าคุณปอเช่ค่ะ เป็นหนึ่งในสมาชิกวง TRINITY นะคะ เป็นรุ่นน้องของน้องลิซ่าแบ็คพิงค์อีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็รู้จักกันมานานแล้วนะคะ เห็นเคยเล่าว่านะว่าเขาเรียกลิซ่าว่าเจ้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เคยเห็นเขาเนี่ยมีการถ่ายรูปกับลิซ่านะตอนที่ลิซ่ามาเล่นคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยด้วยค่ะ แล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะมีงานถ่ายนะคะที่เกาหลีค่ะ เหมือนจะว่าบินไปถ่าย MV ที่เกาหลีอะไรทำนองนั้นนะคะ ก็คงจะมีการแวบออกมาทักทายกันกับลิซ่าเนาะหรือไม่ก็ออกไป hang out ด้วยกันมานะคะ ซึ่งลิซ่าก็อยู่ที่เกาหลีนะคะ ไม่ได้บินไปไหน ก็เป็นโมเมนต์ค่ะที่น่ารักมากมายนะคะ วันนี้ก็คุณผู้ชมค่ะ ดูเหมือนว่าจะได้ลูกชายนะคะ เรียกว่ายืนกับคนหล่อยังไงนะ ให้ตัวเองนั้นดูหล่อกว่านะคะอ่ะเดี๋ยว FC คุณปอเช่นะคะจะมาฆ่าแอดมินหรือเปล่านะคะ ก็ขออวยนะคะลิซ่าสักหน่อยแล้วกันค่ะ วันนี้เธอดู cool ดูเท่ดูแมนมากๆเลยนะคะ ก็เรียกว่านะคะแต่งเป็นผู้หญิงค่ะ ก็เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ แต่พอไม่ได้แต่งแนวเซ็กซี่ใช่ไหมแต่งเป็นแนวสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้ค่ะ ก็ดูแมนแมน cool ๆนะคะ ส่วนคุณปอเช่นั้นก็หน้าตาดีอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเห็นแวบแรกเนี่ยโอ้โหยังนึกว่าเป็นแจ็คสันหวังเลยนะ คือหล่อจริงๆค่ะ ก็หน้าตาดีทั้งคู่นะคะ ก็น่ารักมากมายค่ะ วันนี้ก็มีโมเมนต์นะคะที่แบบว่าเป็นมิตรภาพนะที่ยาวนานนะของน้องลิซ่านะก็มีการได้เจอกันกับคนไทยที่นู่นด้วยนะคะ เธอก็ คุณปอเช่ก็เอามาลงใน IG นะคะแอดก็เลยเอามาฝากแล้วกันค่ะ เป็นโมเมนต์นะคะของเพื่อนที่ได้แบบไปเยือนถิ่นที่เกาหลีแล้วก็เจอกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า